กลับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของรายการ เลดี้เลดี้ นะคะ ช่วงที่ผ่านมาเราก็ได้ทราบแขกรับเชิญนะคะ ที่มาร่วมแชร์ประสบการณ์ดีๆ
ค่ะ
ให้ทางคุณผู้ชมได้ฟังกันนะคะ มาในช่วงนี้เรามีเรื่องอะไรคะโบ
ค่ะวันนี้คุณผู้ชมพลาดไม่ได้นะคะกับเทคนิคการปลูกผักไฮโดรโปนิกไว้ทานเองที่บ้านค่ะ
อืม ค่ะ
อืม
ผักชนิดนี้นะคะเป็นผักที่ปลูกโดยไม่ใช้ดินนะคะ
ค่ะ
นับเป็นวิธีการใหม่ในการปลูกโดยเฉพาะการปลูกผักและพืชที่เป็นอาหารเนื่องจากว่าการปลูกผักเหล่านี้เป็นการปลูกผักโดยไม่ใช้พื้นที่มากมายใช้พื้นที่นิดเดียวเอง
อืม ค่ะ
และไม่มีการปนเปื้อนของสารเคมีต่างๆทำให้พืชผักสะอาดไม่มีสารเคมีปนเปื้อนปัจจุบันนี้นะคะเทคนิคนี้ยังมาใช้กับเขาเรียกว่าอุตสาหกรรมเกษตรกรรมบ้านเราซึ่ง
ค่ะ
ผลิตและจำหน่ายออกมาเป็นสารเรียกเป็นผักปลอดสารพิษนั่นเองค่ะคุณผู้ชม
อืมค่ะซึ่งผักไฮโดรโปนิกนั้นนะคะมีประโยชน์หลักๆ2ประการด้วยกันค่ะประการแรกก็คือช่วยให้มีสิ่งแวดล้อมที่ควบคุมได้มากขึ้นสำหรับการเติบโตของพืชนะคะแทนที่จะเป็นการใช้ดินอย่างเดิมทำให้กำจัดตัวแปรที่ไม่ทราบออกไปจากการทดลองได้จำนวนมากประการที่2ค่ะพืชหลายชนิดจะให้ผลผลิตได้มากนะคะในเวลาที่น้อยกว่าเดิมค่ะและบางครั้งก็มีคุณภาพที่ดีกว่าเดิมด้วยนะคะซึ่งในสภาพแวดล้อมและสภาพการเศรษฐศาสตร์หนึ่งของการปลูกพืชแบบไฮโดรโปนิกนี้นะคะจะทำให้เกษตรกรได้ผลกำไรมากขึ้นนั่นเองค่ะและด้วยการปลูกที่ไม่ได้ใช้ดินนะคะจึง
อืม
ค่ะ
ทำให้พืชไม่มีโรคที่เกิดในดิน
ค่ะ
ไม่มีวัชพืชและไม่ต้องจัดการดินค่ะ
อื
และยังสามารถปลูกพืชใกล้กันได้มากขึ้นนะคะด้วยเหตุนี้พืชจึงให้ผลผลิตในปริมาณที่มากกว่าเดิมในขณะที่ใช้พื้นที่จำกัดนอกจากนี้ยังมีการใช้น้ำน้อยมากเพราะว่ามีการใช้ภาชนะหรือระบบวนน้ำแบบปิดเพื่อหมุนเวียนน้ำนะคะเมื่อเทียบกับการเกษตรแบบเดิมแล้วนับว่าใช้น้ำเพียงส่วนที่น้อยนิดเท่านั้นค่ะ
ม ค่ะ อืม
ค่ะ
อืมค่ะ
แล้วมาในส่วนของเอื้อยนะคะจะเพิ่มเติมในเรื่องของการเตรียมพื้นที่แล้วก็โต๊ะปลูกกันนะคะเพราะว่า
อืมสนใจค่ะคุณเอื้อย
เขาไม่ได้ใช้ในดินใช่ไหมคะ
ค่ะ
อืม
อันนี้ถือว่าเป็นการปลูกพืชที่พิเศษอย่างหนึ่งเลยนะคะ
ค่ะ
ก็คือประกอบโต๊ะปลูกแล้วก็ติดตั้งตามวิธีการประกอบชุดไฮโดรโปนิกแล้วก็นำโต๊ะปลูกมาวางในตำแหน่งที่ได้รับแสงอย่างน้อย6ชั่วโมงต่อวันเท่านั้นเองนะคะ
ค่ะ
อืม
2พันธุ์แล้วก็เมล็ดพันธุ์ผักเนี่ยจะมีอยู่2ชนิดค่ะ แยกออกไปชนิดแรกพันธุ์แล้วก็เมล็ด เคลือบดินเหนียวค่ะเป็นเมล็ดแบบเคลือบดินเหนียวนะคะเนื่องจากผักเนี่ยจะมีขนาดเล็กนะคะท่านผู้ชมทำให้เป็นอันตรายแล้วก็สูญเสียได้ง่าย
ค่ะ
จึงมีการเคลือบเมล็ดด้วยดินเหนียวเมล็ดที่เคลือบเนี่ยจะมีอายุการเก็บรักษาที่สั้นค่ะเนื่องจากได้มีการกระตุ้นการงอกมาแล้วแต่ว่าจะสะดวกสำหรับการใช้งานนะคะ
อืม
แล้วก็เมล็ดแบบไม่เคลือบก็คือเมล็ดพันธุ์ปกติทั่วไปนั่นเองค่ะ
ค่ะ
ถึงการเพาะต้นกล้าด้วยค่ะ เมื่อกี้เป็นการเตรียมพื้นที่ไปแล้ว
อืม ค่ะ
ทีนี้การเพาะต้นกล้าเนี่ยควรจะนำวัสดุปลูกอย่างเช่นเพอร์ไลท์เวอร์มิคูไลท์ใส่ถ้วยเพาะและนำเมล็ดผักใส่ตรงกลางถ้วยนะคะ
ค่ะ
กบเมล็ดและรดน้ำให้เปียกและเก็บไว้ในที่ที่ปลอดภัย รดน้ำทุกวันประมาณ 3-5 วัน เมล็ดก็จะเริ่มงอก และเริ่มให้สารละลายอ่อนๆแทนน้ำค่ะ มาถึงการปลูกบนรางขนาด 1.5 เมตรนะคะ ลองดูภาพตามนะคะ 1.5 เมตรเนี่ย ก็คือตัวอย่างเติมน้ำ 10 ลิตร แล้วก็เติมสารอาหาร A และ B อย่างละ 100 ซีซี หรือว่า 10 ซีซี ต่อน้ำ 1 ลิตรเท่านั้นเองค่ะ นำต้นกล้าที่แข็งแรงนะคะ อายุประมาณ 2 สัปดาห์ ย้ายมาวางบนโต๊ะปลูกค่ะ และเดินเครื่องปั๊มน้ำ ฟังดูก็เหมือนจะหลายขั้นตอนอยู่เหมือนกันนะ
ใช่
ค่ะ
แต่ว่าผลที่ได้รับนะคะ คุ้มค่าจริงๆ สำหรับการดูแลประจำวันหลังจากที่เราปลูกแล้วเรียบร้อยอันนี้ก็
ค่ะ ดูแลยังไงคะเอื้อย
ไม่ยากเลยค่ะ ก็คือเราจะต้องรักษาระดับน้ำให้อยู่ในระดับควบคุมอยู่เสมอ อย่างเช่น 10 ลิตรนะคะ ถึงจะพอดี
อื ม
ควบคุมค่า EC ที่อยู่ระหว่าง 1 ต่อ 1.8 โดยเครื่อง EC meter ปรับลดโดยการเพิ่มน้ำ แล้วก็ปรับค่า EC เพิ่มโดยการเพิ่มปุ๋ยค่ะ กรณีไม่มีเครื่องวัดเนี่ยเราสามารถประมาณการเติมสารอาหาร A แล้วก็ B ดังตารางได้นะคะ แล้วก็การควบคุมค่า pH เนี่ยจะอยู่ระหว่าง 5.2 ถึง 6.8 โดยเครื่อง pH meter เนี่ยหรือว่า pH dot trace เนี่ยจะปรับลดโดยการกรดฟอสฟอริก หรือว่ากรดไนตริกค่ะ แล้วก็เราก็จะปรับค่า pH เพิ่มโดยการเพิ่มโพแทสเซียมไฮดรอกไซด์ปริมาณ 2-3 หยดนะคะ แล้วก็สุดท้ายก็จะเป็นของการเก็บเกี่ยวเมื่ออายุครบ 45 วัน
ค่ะ ชอบมากเลยขั้นตอนนี้ <laughs> เก็บแล้วเตรียมรับประทานแล้วค่ะคุณผู้ชม
ค่ะ ก็คือคุณโบคะก่อนจะไปถึงจุดนั้นนะคะ คุณโบต้องผ่านในส่วนก่อนหน้านั้นมาก่อน
ค่ะ
ก็นี่ก็คือวิธีการแล้วก็ขั้นตอนการปลูกพืช
เอ๊ะขั้นตอนตั้งแต่ปลูกกระทั่งปลูกจนกระทั่งเก็บเกี่ยวนี่กี่วันนะคะเอื้อย
ใช่ ก็เขาบอกว่า 45 วัน
45 วัน
ก็ประมาณเดือนเกือบเดือนครึ่งนะคะ
อืม45วันเราก็ได้รับประทานผักปลอดสารพิษ
อดใจรออดใจรอเอานิดเดียว
ด้วยฝีมือของเราเองนะคุณผู้ชม
ใช่ จะเป็นความภาคภูมิใจ ถ้าอยากภูมิใจก็ อาจจะไม่ค่อยเหมือนเมล็ดพืชทั่วไป
ค่ะ
อย่างเช่นถั่วงอก หว่านเมื่อคืนออกเมื่อเช้า
อ่า
แต่อันนี้ก็จะยากหน่อยนะคะ
อันนั้น พอปุ๊บปุ๊บขึ้นปั๊บใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ใช่ค่ะ
จะแตกต่างกันขั้นตอนก็จะแตกต่างกันนะคะ
ใช่ค่ะ
สำหรับในส่วนของการปลูกผักไฮโดรโปนิกเนี่ยก็จะมี ในส่วนของการบำรุงพืช
ค่ะ
บำรุงพืชเพื่อให้ผักเจริญเติบโตงอกงามแล้วก็แข็งแรง ตรงนี้เราก็จะมีในส่วนของสารบำรุงพืชเข้มข้นที่เป็นสารสกัดจากชีวภาพนะไคโตซาน
อืม
ใช่ ซึ่งเป็นสารสกัดที่ผลิตด้วยกระบวนการ นาโนเทคโนโลยีค่ะ
ค่ะ ก็
เป็นสมุนไพรไทยทั้งหมดเลย
ใช่เป็นสมุนไพรนะคะก็จะปลอดภัยต่อผู้บริโภคด้วยใช่ไหมคะคุณโบ
ค่ะ ใช่ค่ะ ในวันนี้นะคะโบก็จะมีสินค้าที่เป็นสารบำรุงพืช
ค่ะ
ที่ว่าเหล่านี้นี่ก็คือ ซูเปอร์นาโนไบโอแพลน1ซูเปอร์นาโนไบโอแพลน2และซูเปอร์นาโนไบโอแพลน3ค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ทั้ง 3ชนิดนี้เป็นสารบำรุงพืชตระกูลสารชีวภาพระบบนาโน
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณผู้ชมสามารถใช้สินค้าและปลอดภัยต่อสุขภาพด้วย
ค่ะ
เนื่องจากว่า สินค้าเป็นสารสกัดจากธรรมชาติ โดยการสกัดจากสมุนไพรนานาชนิด ดังนั้น
อืม
เมื่อเราใช้เนี่ยเราก็เรียกว่าฉีดพ่นได้เลย หรือว่ารดต้นไม้ได้เลย โดยที่เราไม่ต้องปิดปากปิดจมูก
อืม
ปลอดภัยต่อร่างกาย แล้วก็เมื่อถึงเวลาที่เราเก็บเกี่ยว ก็สามารถเก็บไปใช้ได้เลย ทานก็ไม่มีสารตกค้างในร่างกายด้วยค่ะ
ค่ะอย่างนี้เรามาดูกันดีกว่านะคะว่าแต่ละสูตรนี้
ใช่
มีสรรพคุณอย่างไรบ้างนะคะเริ่มกันที่สูตรแรกเลยค่ะเอื้อย
ค่ะ สูตรแรกเนี่ยจะเป็นสูตรซูเปอร์นาโนไบโอแพลนท์สูตรที่1นะคะซึ่งสูตรนี้จะเป็นสารที่บำรุงพืชที่สกัดจากธรรมชาติถึง
ค่ะ
100% เลยทีเดียวนะคะ แล้วก็จะช่วยเข้าไปเร่งราก เร่งใบ เร่งลำต้น เร่งดอก เร่งผล ทำให้พืชของเรานั้นแข็งแรงค่ะ เร่งผลผลิต ก็จะมีภูมิคุ้มกันที่จะสามารถยับยั้งการเกิดโรคพืช ทำให้พืชเนี่ยผลิตเอนไซม์ซาลิซิลิกไคติเนสและแทนนินมากขึ้น ในส่วนของซูเปอร์นาโนไบโอแพลนสูตรที่1เนี่ยนะคะ จะเคลือบใบราก ลำต้นดอกแล้วก็ผลด้วยนะคะ แล้วก็ช่วยเพิ่มปริมาณจุลินทรีย์ที่มีประโยชน์ในดิน ทำให้ดินของเราร่วนซุย แต่ว่าการปลูกพืชแบบ อะไรนะคะเมื่อกี้
ไฮโดรโปนิก
โอ้เรื่องนี้เรียกไม่ถูกเลยนะคะ อาจจะไม่ได้ใช้ดินนะ
อืม
ก็อันนี้ก็สามารถไปใช้กับผลิตผลอย่างอื่นได้ที่ใช้ดินใช่ไหมคะ
อืมค่ะ แต่ว่ามันก็สามารถไปใช้ฉีด
ใช่ใช่
ที่ลำต้นที่ใบใช่ไหมคะคุณเอื้อย
ใช่ค่ะเพราะว่าจะทำให้ผลผลิตของเราเพิ่มมากขึ้นนะ
อ่าใช่แล้ว
ซึ่งมันใช้ได้หลายอย่างอะนะมันเป็นอะไรที่พิเศษมากๆเลย
ค่ะ
เมื่อใช้แล้วก็จะได้ผลผลิตที่ออกมาสวยมีคุณภาพนะคะ
ค่ะ
ราวกับคลอดออกมาใหม่ๆ
และที่สำคัญอร่อยค่ะคุณผู้ชม <laughs> อร่อย
<laughs> รสชาติดีด้วยนะคะ
ใช่แล้ว
ในส่วนของสูตรที่2ค่ะ
ค่ะ
ค่ะต่อมานะคะซูเปอร์นาโนไบโอแพลนสูตรที่2นะคะสูตรนี้จะเป็นสูตรที่ป้องกันเพลี้ยแมลงและก็ศัตรูพืชนั่นเองค่ะสูตรนี้นะคะจะมีส่วนผสมของสมุนไพรนะคะที่ช่วยป้องกันนะคะแล้วก็กำจัดแมลงศัตรูพืชทั้งหลายนะคะซึ่งเป็นวัสดุที่มีส่วนผสมจากสมุนไพรแล้วก็ส่วนผสมของธรรมชาตินะคะ 100%ค่ะรับรองค่ะว่าใช้แล้วปลอดภัยต่อผู้ใช้แล้วก็ปลอดภัยต่อผักแน่นอนนะคะซึ่ง
อืม
ใช้เพียงแค่
วิธีการใช้
วิธีฉีดค่ะ ใช้ฉีดพ่น 15 วันฉีดพ่น
ค่ะ
1 ครั้งนะคะ
อืม
ก็จะช่วยป้องกันศัตรูพืชได้ค่ะ
อื มค่ะ
ฉีดทุก15วันใช่ไหมคะคุณหญิง
ค่ะ ใช่แล้วค่ะ
ค่ะ แล้วมันก็มาถึงซูเปอร์นาโนไบโอแพล้นท์3ของโบ <laughs> เป็นสูตรที่บอกว่าป้องกันโรคพืช
ค่ะ
นะคะ
อืม
ป้องกันโรคพืชหลายๆชนิดเลย เป็นการช่วยยับยั้งการเจริญเติบโตของเชื้อโรคในพืช ประเภทเชื้อไวรัส เชื้อรา
ค่ะ
เชื้อแบคทีเรีย สามารถใช้ได้ดีกับพืชสวนพืชไร่
ค่ะ
ไม้ดอกไม้ประดับ ทั้ง 3สูตรนี้นะคะ
อืม
ตั้งแต่ซูเปอร์นาโนไบโอแพล้นท์1ซูเปอร์นาโนไบโอแพล้นท์2ซูเปอร์นาโนไบโอแพล้นท์3ทั้ง3ชนิดนี้คุณผู้ชมสามารถนำทั้ง3สูตรมาผสมรวมกัน แล้วก็ฉีดพ่นในครั้งเดียว
อืม
ซึ่งสามารถ ประหยัดแรงในการฉีด
ค่ะ เป็นตัวช่วยเนาะเป็นตัวช่วยที่ดีแล้วก็ไม่ทำลายสิ่งแวดล้อมด้วยค่ะใช่
ประหยัดเวลาใช่ ใช่แล้วค่ะ ทั้ง3สูตรนี้คุณผู้ชมสามารถรวมกันแล้วก็ฉีดพ่นทีเดียวนะคะ
อ๋อ
แล้วถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมสนใจสินค้านี่ทำไงคะเอื้อย
ค่ะ ก็ต้องติดต่อแล้วก็สอบถามรายละเอียดเข้ามาผ่านยังรายการของเราตามเบอร์โทรที่ขึ้นไว้นะคะและที่สำคัญเรามีโปรโมชั่นดีๆมานำเสนอด้วยนะ
ใช่ค่ะ ค่ะ เป็นยังไงคะเอื้อย
ก็ต้องให้แฟนๆทางรายการเนี่ยนะคะที่สนใจเนี่ยโทรกันเข้ามาเราก็จะมีโปรโมชั่นนำเสนอให้ด้วยเพราะว่าผลิตภัณฑ์ของเราเนี่ยนะคะเราอยากจะให้ได้ลองใช้กันเพราะว่าดีทั้งต่อผลไม้ที่ทานได้ต่อพืชที่ทานได้ด้วย
ค่ะ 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 ค่ะ
แล้วก็ดอกไม้พืชทุกชนิดเลยนะคะก็สนใจสอบถามรายละเอียดกันเข้ามาผ่านรายการ
ค่ะ
เลดี้เลดี้ กันได้มีโปรโมชั่นดีๆรอคุณอยู่ค่ะ
ค่ะ อย่างนี้ไม่โทรไม่ได้แล้วนะคะคุณผู้ชม
ค่ะ
ค่ะ หรือว่าหากสงสัยวิธีการใช้
ใช่
อยากจะทราบรายละเอียดที่ลึกมากกว่านั้นนะคะ
อืม
ก็สามารถโทรมาได้ค่ะ
ค่ะ
วันนี้นะคะก็เต็มอิ่มกับสาระความรู้นะคะ ที่เรานำมาฝากกันในวันนี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องความสวยงาม
ค่ะ
ความร่ำรวย ความสำเร็จนะคะ
อืม
ซึ่งเชื่อว่าหากคุณผู้ชมนะคะ อดใจรออีกสักนิดนึงนะคะ ดิฉันก็พวกเรานะคะ ก็เชื่อว่าความร่ำรวยนะคะจะกลับคืนสู่คุณผู้ชมแน่นอนค่ะ หากคุณผู้ชมได้ลองนำนวัตกรรมที่เรานำเสนอเนี่ยไป
ค่ะ
ค่ะ
ลองใช้ดูเนาะ
อืม
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ เวลาของเราก็หมดลงแล้วค่ะ ติดตามรับชมรายการ เลดี้เลดี้ นะคะ ทางช่อง Pink TV ค่ะ เวลาดีเดิมๆแบบนี้นะคะ วันนี้พวกเราทั้ง3คนก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สนับสนุนโดย ช็อปลาดพร้าว ตั้งอยู่ถนนลาดพร้าว 70 โทร 087 033 7918 ช็อปหนองปรือ ตั้งอยู่ถนนพัทยาใต้ซอย 22 จังหวัดชลบุรี โทร 083 546 4988 ช็อปบางเชือกหนัง ตั้งอยู่ถนนราชพฤกษ์ซอย 9 เข้าซอยวัดกำแพง โทร 086 324 9240